ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆพี่ๆสบายดีกันหรือเปล่าคะ ค่ะคลิปนี้แหม่มก็มีเรื่องราวมาเล่ามาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังอีกแล้วนะคะ ก็นานแล้วนะที่ไม่ได้มาเล่าชีวิตเรื่องราวต่างๆ ของเมียฝรั่งที่อยู่เยอรมันนะคะ ทั้งเรื่องราวของแหม่มเองของคนที่รู้จักของคนที่เขาอยากให้แหม่มเล่านะคะ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนแหม่มได้รับอนุญาตจากเจ้าของเรื่องแล้วนะคะ แต่เขาขอว่าอย่าเอ่ยชื่อจริงของเขา อย่าให้เรื่องนี้ใกล้ตัวจริงของเขา เขาไม่อยากเปิดเผยตัวจริง แต่เขาอยากให้แหม่มเอาเรื่องนี้มาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้หญิงไทยหลายๆ คนที่คิดจะมีสามีฝรั่งที่เชื่อใจสามีฝรั่งคิดว่าฝรั่งดีฝรั่งเลิศฝรั่งเลอฝรั่งจริงใจ ฝรั่งไม่จริงใจก็มีเยอะ ฝรั่งขี้เกียจก็มีมาก คือเขาก็เป็นคนเหมือนเราๆใช่ไหมคะ จะไปคาดหวังให้เขาพิเศษกว่ามนุษย์คนอื่นๆ ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นเรื่องราวของละมุดก็เช่นกันนะคะทุกคน เธอได้แต่งงานกับฝรั่งชาวเยอรมันคนนี้เมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่เยอรมัน ชีวิตของเธอและเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องจริง 100% เลยนะคะแหม่มอยากจะเอามาแชร์ให้เป็นอุทาหรณ์กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังหาแฟนฝรั่งหาสามีฝรั่งแล้วคิดว่าชีวิตจะต้องดีชีวิตจะต้องเลิศแล้วก็จะต้องได้ฝรั่งใจดีมีเงินมากมายนะคะ แหม่มอยากให้ฟังเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เป็นประสบการณ์แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแหม่มก็อยากให้ทุกคนฟังเรื่องนี้ไว้เป็นประสบการณ์นะคะ เอาไว้เป็นประสบการณ์ให้กับตัวเอง เอาไว้บอกเล่าเพื่อนๆคนที่คิดจะหาฝรั่งอยากจะมาอยู่เมืองนอกนะคะ ว่าแบบนี้ก็มีอยู่จริงนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงไปฟังเรื่องราวกันในคลิปเลยนะคะทุกคน แหม่มตั้งชื่อสมมุติของคนนี้ว่าละมุดแล้วกันนะคะแหม่มได้รู้จักกับละมุดจากเพื่อนคนไทยที่แนะนำต่อๆกันมาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เรามาอยู่เมืองนอกเราคนไทยด้วยกันก็จะรู้จักเพื่อนผ่านเพื่อนผ่านเพื่อนของเพื่อนนะคะละมุดแหม่มก็ได้สนิทกันกับละมุดระดับหนึ่งนะคะแหม่มให้ชื่อเธอว่าละมุดแล้วกันนะจำง่ายดีแม่ตั้งมาหมดแล้วเนาะทับทิมมะนาวป้าแก้วน้องบัวอะไรอย่างนี้นะคะคนนี้ให้ชื่อว่าละมุดนะเดี๋ยวคนต่อไปอาจจะเป็นพุทรา <laughs> ให้อยู่ในเคสผลไม้ให้หมดเลยนะคะถ้าชื่อไปตรงกับใครก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ชื่อนี้แหม่มคิดขึ้นมาเองเนาะ ละมุดบอกว่าพี่ตั้งชื่ออะไรก็ได้แต่อย่าให้ใกล้เคียงกับหนูอย่าให้คนที่รู้จักหนูรู้ว่าเป็นหนูนะคะเพราะว่าละมุดก็อยู่ในสังคมคนไทยที่นี่ที่หลายคนรู้จัก ก็หลายคนที่อยู่ที่นี่ก็ทำร้านนวดเปิดร้านนวดอยู่ในวงการนวดก็ถ้าเกิดเอ่ยชื่อไปหรือเล่าไปที่ใกล้เคียงตัวเขามากเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ตัวเขารู้คือเขาอายนะคะทำไมเขาถึงอายคะ เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อ10 ปีก่อนนะคะเขาได้ทำงานร้านนวดที่หนึ่งที่เมืองไทยนะคะที่นั่นก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ได้รู้จักกับฝรั่งเยอรมันคนนี้นะคะ ทั้งสองคนก็ชอบพอกันติดต่อกันแล้วคนนี้ก็บอกว่าเธออยากจะไปเที่ยวเยอรมันไหมละมุดก็บอกว่าอยากไปแต่ไม่อยากเที่ยวถ้าเธอจะพาฉันไปอยู่เยอรมันฉันก็อยากอยู่ที่นั่นเลยอยากทำงานอยากแต่งงานอยู่กับเธอฉันก็ไม่มีใคร เธอก็ไม่มีใครใช่ไหมฝรั่งคนนี้ก็บอกว่าเขาไม่มีใครเขาเป็นโสดถ้าเกิดละมุดจะย้ายไปอยู่กับเขาที่เยอรมันจริงๆเขาก็ยินดีทำเรื่องให้แล้วก็แต่งงานพาไปอยู่ด้วยกัน ละมุดก็บอกว่าจากนั้นก็ติดต่อกันมาทั้งทางจดหมายทั้งโทรศัพท์แล้วก็ได้ยื่นเรื่องขอวีซ่าแต่งงานเพื่อที่จะได้มาอยู่เยอรมันด้วยกันนะคะ เธอบอกว่าเรื่องไม่ง่ายเลยใช้เวลาอยู่เป็นปีกว่าจะผ่าน เอกสารหลายๆอย่างของเธอนี่พร้อมแต่เอกสารหลายๆอย่างของฝั่งผู้ชายนี่ไม่พร้อมเขาก็บอกว่าขาดโน่นนี่นั่นซึ่งเธอก็ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษของเธอตอนนั้นก็ไม่ได้เก่งมากมายแค่พอคุยกันรู้เรื่องเธอบอกว่าอย่างนั้นนะคะ จากนั้นฝรั่งคนนั้นนะคะเขาก็พยายามทุกวิถีทางโดยที่ละมุดไม่รู้ว่าเขาทำอย่างไรแต่สุดท้ายเขาก็ได้วีซ่า3 เดือนนะคะเดินทางมาเยอรมันแล้วก็มาทำเรื่องแต่งงานแล้วก็ต่อวีซ่าอยู่ด้วยกันที่นี่ วีซ่า3 เดือนที่เขามานี่ไม่ใช่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วมาแอบแต่งงานนะคะก็คือขอมาแต่งงานโดยตรงแต่ส่วนมากเนี่ยวีซ่าที่เราได้มาตอนแรกก็จะได้มา3 เดือนก่อนแล้วก็มาต่อที่นี่อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเธอสองคนก็ได้มาอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ได้แต่งงานอยู่ด้วยกัน แต่เธอบอกว่าวันที่เธอมาถึงตอนแรกเนี่ย ผิดกับที่คิดไว้มาก ความฝัน กับความจริง เคยไหมคะ ที่เราคิดอีกแบบหนึ่งแล้วมาเจออีกแบบหนึ่ง แหม่มคิดว่าหลายๆคนที่คิดจะหาแฟนฝรั่งก็คิดว่าฝรั่งรวยฝรั่งมีบ้านฝรั่งมีรถฝรั่งมีทุกอย่างเพราะอะไรคะเพราะเวลาฝรั่งไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาจะดูเป็นสายเปย์เขาจะดูว่าเงินเยอะ จะดูว่าเขาจ่ายง่าย อะไรก็ดูหลั่นล้าง่ายไปหมด คิดว่าเขารวย แต่จริงๆแล้วฝรั่งที่ไม่รวยฝรั่งที่จนจนฝรั่งที่เป็นหนี้แล้วไปเที่ยวเมืองไทย มีเยอะค่ะ รูดบัตรเครดิตรูดปรืดรูดปรืดแต่พอกลับมาเยอรมัน ต้องทำงานใช้หนี้บัตรเครดิตที่รูดปรืดรูดปรืดนั่นแหละค่ะ ฝรั่งก็เหมือนเราหลายคนทำงานหนักเราก็อยากจะใช้ชีวิตอย่างคิงอย่างราชาอย่างราชินีสักหนึ่งครั้งเวลาไปเที่ยว เพื่อนๆพี่ๆหรือทุกคนเป็นไหมคะ แหม่มก็เป็นนะคะแต่แหม่มไม่เป็นหนี้นะเวลาแหม่มไปเที่ยวเนี่ยแหม่มก็อยากจะเต็มที่แหม่มก็อยากจะแบบ spoil ตัวเอง spoil ญาติพี่น้อง spoil เพื่อนๆฉันเลี้ยงเองไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่าเราจะอวดรวยแต่ค่าเงินของเราที่เราได้จากที่นี่แล้วไปเปลี่ยนที่เมืองไทยเนี่ยได้เยอะกว่า สมมุติว่าเรามีเงินไป100ยูโร เราไปแลกที่เมืองไทยได้ตั้ง 3,800 เราก็สามารถเลี้ยงเพื่อนๆได้ และเราก็คิดว่าไม่เป็นไรเลี้ยงเพื่อนๆแค่ครั้งเดียวต่อปีกลับมาเยอรมันเรามาทำงานเดี๋ยวเงินนั้นก็มาอีกฝรั่งหลายคนก็เป็นแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตไปหรือบางคนเนี่ยนะคะเยอรมันเนี่ย เวลาเรามีบัญชีธนาคารและมีเงินเข้าทุกเดือนเนี่ยธนาคารก็จะ offer ให้เราติดลบได้นะคะบางคนอาจจะติดลบได้500 1,000 2,000 3,000แล้วแต่ยอดเงินเข้าทุกเดือนของเรา ยอดเข้าน้อยก็ติดลบน้อยยอดเข้าเยอะก็ติดลบได้เยอะ อย่างเช่นป้าแก้วที่แหม่มเคยเล่าไปเมื่อหลายๆคลิปก่อนนะคะป้าแก้วที่ติดการพนัน แหม่มพาป้าแก้วไปเปิดบัญชี แล้วป้าแก้วไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ ไปเปิดบัญชีปุ๊บแล้วป้าแก้วเขาทำงาน มีเงินเดือนเงินเดือนของป้าแก้วไม่เยอะนะคะเป็นเงินเดือนของ Minijob Minijob ที่นี่ก็คือเงินเดือนไม่เกิน450ป้าแก้วได้ทุกเดือน450พอไปเปิดที่ธนาคารธนาคารก็ทำเรื่องอะไรเสร็จแล้วก็ถามป้าแก้วว่าอยากจะเปิดเขาเรียกว่าอะไรที่แบบติดลบได้ไหมคือเรามีเงินเข้าทุกเดือนชัวร์ๆเขาก็จะเสนอให้เราว่าเนี่ยเงินคุณเข้าเดือนละ400คุณสามารถติดลบได้200ต่อเดือนนะคือครึ่งหนึ่ง ป้าแก้วก็โอเคเลยแหม่มก็ถามป้าแก้วแล้วก็บางทีเนี่ยเวลาเราอยู่ใน ในเหตุฉุกเฉินเนี่ยไม่มีเงินเนี่ยข้อนี้มันเป็นข้อดีมากๆเลยที่จะช่วยเราได้ช่วยต่อชีวิตช่วย ให้เราอยู่ต่อได้จนกว่าจะสิ้นเดือนนะคะก็คือมีเงินไปซื้อกับข้าวได้คือติดลบไว้ก่อนพอเงินเข้าปุ๊บทางธนาคารเขาก็จะหักไปอัตโนมัติ แล้วป้าแก้วก็ใช้เงินนั้นสนุกสนานเลยเงินเดือนหมดแล้วไม่เป็นไรเหลืออีก2อาทิตย์เดี๋ยวเงินเดือนเข้าเดี๋ยวฉันไปกดล่วงหน้ามาก่อนเลยธนาคารก็ปล่อยให้นะคะเขาเรียกว่าปล่อยให้ติดลบนะคะเงินเข้าปุ๊บเขาก็จะหักและฝรั่งที่นี่หลายๆคนก็เป็นแบบนี้บางคนซื้อบ้านบางคนซื้อรถบางคนสร้างสมบัติอะไรหลายๆอย่างหรือเลิกกันไม่มีเงินหรือต้องจ่ายภาษีย้อนหลังอะไรก็แล้วแต่ก็จะไปเบิกเงินมาล่วงหน้าให้บัญชีติดลบพอเงินเข้าก็จะหักบางคนเนี่ยชีวิตไม่ออกจากติดลบสักทีนะคะเพราะว่า มันเคยชินเพราะว่ามันง่ายก็เบิกไปเหอะเบิกไปเรื่อยๆเพราะว่าฉันทำงานประจำเดี๋ยวเงินมันก็เข้าเข้าก็หักหักก็เข้าเข้าก็ใช้คือเป็นอยู่อย่างนี้เยอะมากนะคะ แล้วกลับมาที่ฝรั่งคนนี้ของละมุด เขาก็เป็นเช่นนั้นแต่ละมุดไม่รู้ ทุกครั้งที่เขาไปเมืองไทยเขามีเงินให้กินให้ใช้ให้ซื้อทองให้อะไรต่างๆไม่ได้มากมายแต่ก็ทำให้ละมุดสุขใจได้แล้วก็ให้เพื่อนๆของละมุดเห็นว่าโอ้ว้าวฝรั่งของเธอที่สำคัญหล่อหน้าตาหล่อมากดูดีมากดูเท่ดู smart มี six pack คือแบบที่ผู้หญิงใฝ่ฝันอยากได้แล้วละมุดก็ได้ครอบครองผู้ชายคนนี้ พอมาถึงเยอรมันละมุดก็คิดว่า จะได้มาอยู่สุขสบายฝรั่งต้องมีบ้านต้องมีรถต้องมีเงิน เหมือนที่ไปเปย์เธอที่เมืองไทย แต่เธอบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้เลย มาถึงลากกระเป๋าเข้าอพาร์ตเมนต์เล็กๆละมุดก็คิดว่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆนั้นเป็นห้องห้องหนึ่งในบ้านหลังนั้นที่เขาอยู่ ละมุดก็คิดว่าสงสัยเรามาอยู่ห้องนี้แล้วห้องอื่นๆเขายังไม่ให้เราดู แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ฝรั่งคนนั้นบอกว่าห้องอื่นๆไม่ใช่ของฉัน บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเรา ของเราแค่อพาร์ตเมนต์นี้ ที่เราเข้ามาอยู่ ละมุดก็มองไปรอบๆ ทำไมมันมีแต่ความว่างเปล่า ครัว ทำไมไม่มีอะไรเลย ห้องนอน ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มี เตียงก็ยังไม่มี คือยังไม่มีอะไรเลยนี่เหรอที่ฉันจะมาอยู่กับเขา นี่เหรอคือห้องพักของเรา ละมุดก็เก็บความรู้สึกนั้นเอาไว้ในใจเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ เพราะความอยากอยู่เยอรมันเพราะความอยากอยู่กับผู้ชายคนนี้เพราะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่งที่ดีกว่า แล้วละมุดก็กล้าถามผู้ชายคนนั้นไปว่า ทำไมเราไม่มีอะไรในห้องเลย ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องนี้เพื่อต้อนรับละมุดโดยเฉพาะ เมื่อก่อนเขาอยู่อีกที่หนึ่ง ซึ่งไม่ค่อยสะดวกสบายเท่ากับตรงนี้อยากให้ละมุดอยู่สะดวกสบายใกล้สถานีรถไฟใกล้สถานีรถบัสอยากจะให้เห็นในเมืองสวยๆงามๆละมุดก็เชื่อ โดยที่ไม่รู้เลยว่าฝรั่งคนนี้เป็นหนี้เป็นสินมากมายว่าฝรั่งคนนี้ย้ายหนีมาจากที่อื่นมาเช่าตรงนี้ว่าฝรั่งคนนี้ปลอมแปลงเอกสารเช่าบ้านหรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์ไม่ใช่บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ตรงนี้เพื่อที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับละมุด แต่เขาก็มีข้อดีว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันกับละมุด แต่ข้อไม่ดีของเขาที่ละมุดไม่รู้ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อคลิปหน้านะคะว่าเรื่องของฝรั่งคนนี้กับละมุดจะเป็นยังไงต่อไปเขามีเรื่องอะไรปิดบังละมุดอยู่ ที่เธอยังไม่รู้ เขาจะหลอกละมุดมาใช้หรือมาทำอะไรหรือเอามาขาย หรือยังไงต่อไปแหม่มขอมาต่อเรื่องนี้เป็นคลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพดีแข็งแรงและที่สำคัญ ถ้าอยากจะเดินสายฝอ ต้องรอนะคะ ใจเย็นๆเช็คเขาสักนิด ถามให้เยอะๆ อย่ากลัวอยากรู้อะไรให้ถามเขาอาจจะบอกความจริงหรือไม่ความจริง เราก็ใช้ความรู้สึก ใช้วิจารณญาณของเรา ฟังแล้วก็คิด แล้วก็ตัดสินใจเองนะคะเรื่องราวของละมุดจะเป็นยังไงต่อไป การใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งคนนี้ที่เยอรมัน10 ปี ชีวิตของเธอจะดีไหมเป็นอย่างที่เธอฝันไว้หรือเปล่า หรือว่าต้องเลิกรากันไปเดี๋ยวจะมาต่อเรื่องนี้คลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะก็หยุดงาน1วันค่ะสังเกตไหมคะทุกคนผมแหม่มดูพรุงพรังเหมือนเยเพิงมากเลยนะคะเพราะว่าช่างทำผมประจำของแหม่มเขากลับเมืองไทยค่ะทุกคนและเมื่อวานแหม่มกลับมาบ้านได้ยินเสียงอัดข้อความไว้นะคะพี่เขาโทรเข้าแล้วก็บอกว่าจันสุดาพี่กลับมาแล้วนะถ้าเธอจะตัดผมเธอก็มาได้เลยนะแต่แหม่มยังไม่กล้าทุกคนไม่ได้รังเกียจพี่เขานะเขาเพิ่งกลับมาแหม่มอยากรอให้พี่เขากักตัวสัก10-15 วันอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดผมขอโทษในความเป็นยายเพิงและไม่เรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้แล้วเดี๋ยวแหม่มมาต่อเรื่องละมุดคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดเหมือนกัน ไอ ไอ รอ อัม